3 เทคนิคเลือกกันแดดสำหรับคนเป็นสิว กันแดดบางตัวยิ่งทาแล้วสิวขึ้น วันนี้จะมาแชร์ 3 เทคนิคในการเลือกกันแดด เทคนิคแรกสำหรับคนเป็นสิวหรือว่าหน้ามัน มองหากันแดด non comedogenic หรือว่า oil free ใช้แล้วลดโอกาสการเกิดอุดตันของรูขุมขน ทาแล้วไม่มันเยิ้ม ตัวอย่างผลิตภัณฑ์เช่น Eucerin Dry Touch Oil Control Mizumi UV Water Serum และ Smooth E Physical White Baby Face UV Expert เทคนิคที่ 2 หลีกเลี่ยงที่มีสารแอลกอฮอล์น้ำหอมหรือพาราเบน สารระคายเคืองเหล่านี้อาจจะกระตุ้นให้คนที่ผิวแพ้ง่ายอยู่แล้ว เกิดการสิวเห่อขึ้นได้ เทคนิคที่ 3 อยู่ที่เนื้อผลิตภัณฑ์ ดูว่าบางเบาเกลี่ยง่าย ซึมไวไม่เหนอะอาจจะเลือกสูตรของที่เป็น water base เนื้อเจล เนื้อน้ำเซรั่ม หรือว่าสูตรสเปรย์ บอกเลยนะ กันแดดจำเป็นสำหรับทุกคน แม้คนเป็นสิวต้องเลือกกันแดดที่ถูกกับสภาพผิวสำหรับใครนะคะ เคยมีกันแดดตัวไหนใช้แล้วปังบ้าง หรือว่าร่วงบ้าง มาแชร์คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ